ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ กูเขินว่ะไอ้เหี้ยคุย ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ กดอกแอกก่อนแล้วกันกู F8 permission request phone คืออะไรอ่ะ Oh my god ผมต้องไงดีครับ ผมเขินมากเลยอะเมืองนี้ขนาดผมยังไม่เจอใครนะเนี่ย เดี๋ยวผม หน้าตาไม่ค่อยเหมือนใครเขาซะด้วยเดี๋ยวโอ้ อุ้ย เกือบเฉี่ยวผมมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ผมเดินไปได้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่มีรถสวนมาอย่างงี้ เขินว่าต้องเจอผู้คน แม่จ๋าคิดถึงแม่ที่ไทยจังเลย ผมคิดถึงแม่ที่ไทยมากเลยอ่ะอยากกลับบ้านว่ะ เฮ้ย คิดถึงว่ะคิดถึงบ้านอ่ะอยากกลับบ้าน โอ้ my god ต้องไปไหนวันเนี่ย ทับมีทับดูกูก็ไม่ค่อยช้ำซะด้วย ถ้าเขาพิมพ์อะไรมากูจะตอบเขาได้ไหมเนี่ย พี่ซามูเอลอยู่ไหนเนี่ย เอาไงดีวะ ก็ต้องหาคนสักคนก่อนแล้วกันวะตอนเนี้ย หาสักคนก่อนแล้วกัน โอ้ my god ไปนะครับขอใส่18บวกแป๊บนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย ปั๊บ แล้วตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเฮ้ย ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ โอเคเรียบร้อย บางข้อความละเออว่ะ ล่างขวาแล้วกัน เอายังไงดีกับชีวิตเนี่ยผม โอ้ คนเต็มเลย โอ้ my god ทำไม โอ้ my god คนเต็มเลย โอ้ โอ้ my god
โอ้สวัสดีพวก
เฮ้ยดีพวก
นายทำอะไรที่นี่อ่ะดูรถเหรอ
เออ ฉันแค่เดินผ่านมานะพวก
ฉันก็คิดว่านายมาดูรถเพราะวันนี้เขามีรถมือสองขายกันน่ะคนพลุกพล่านเลยนะก่อนหน้าเนี้ย
โอ้ใช่เหรอ
ใช่พวก สนใจมากสักคันหนึ่งอ่ะฉันสนใจนะแต่ฉันไม่มีเงินนะถ้าพูดตรง
ฉัน ยังไม่
นี่แต่ละคนแต่งตัวแบบ
รู้อะไรสักเท่าไหร่เลย
สตรีทมากเลยอ่ะ
พวก
อู้แต่เดี๋ยวนะ ชุดนายแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะพวก
ขอบใจนะพวก
แบรนด์เนมทั้งตัวแสดงว่านายน่าจะมีเงินมากเลยสินะ
เออ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพวก
โอ้พวกอย่ามาโกหกฉันเลยฉันมองดูชุดนายฉันก็รู้แล้วน่ะ
ฉันไม่มีจริงๆพวก
โอ้โหแล้วนายมาจากที่ไหนล่ะ
ฉันมา จาก เอเชียน่ะ
ฉันก็เอเชียพวก แต่นายดูไม่เหมือนคนเอเชียเท่าไหร่เลยนะนายมาจากเมืองไหนอ่ะ
ว้าว ฉันเป็นลูกครึ่งน่ะ เป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรอะพวก
เออ เออแม่ฉันเป็นคนเอเชียน่ะพ่อฉันเป็นคนอเมริกัน
โอ้อเมริกันแล้ว นาย นายประเทศอะไรอะคนประเทศอะไรอะ
เออ ของแม่ของฉันน่ะเหรอ
ใช่พวก
ประเทศไทยนะพวก
ว้าวฉันเจอพวกเอ้ยฉันก็คนไทยน่ะฉันก็ลูกครึ่งนะ
โอ้ โอ้
ออสเตรเลียน่ะ
ใช่เหรอพวก
ใช่พวก มาจากไทยอย่างเงี้ยเหรอฉันเจอคนไทยที่นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
โอ้ย
ก็เลยดีใจเป็นพิเศษอะ
โอ้ ฉันเองก็ดีใจเหมือนกันนะพวก
แต่ระวังไว้นะ ที่เนี่ย คนผิวดำน่ะน่ากลัวพวกยิ่งพวกเราเอเชียด้วยนะ ฉันบอกให้นายระวังไว้
เออ มันมีอะไร
ฉันเคยเกือบแล้วพวก ตรงๆนะ
ใช่เหรอพวก
เกือบจะเสียตัวแล้วน่ะ ทีที่ฉันรอดมาได้พวกสถานการณ์นั้น แม่งโคตรน่ากลัว
โอ้
ที่ไทยอาจจะไม่น่ากลัวเท่านี้พวกแต่ว่าอยู่ที่ระวังให้ดีพวก เอาไว้ฉันไปดูรถก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะพวก
โอ้นายชื่ออะไรอ่ะฉันลืม
ฉันชื่อว่าอาเทโน
อะไรนะ
อาเทโน
นายเป็นคนไทยจริงหรือเปล่าเนี่ยพวก
จริงพวก
ชื่อนายไม่ใช่คนไทยเลยนะ
ฉันเป็นคนไทยฉันตอนนี้ฉัน มาหาพี่ชายด้วยนะฉันยังหาพี่ชายของฉันไม่เจอเลยนะฉันเพิ่งมาเนี่ย
ใครพี่ชายนายอะ
พี่ชายฉันชื่อซามูเอลอะ
ไหนวะน่ะฉันไม่รู้จักนะ ซามูเอลงั้นเหรอเอาว่า นายชื่ออาเทนอะไรนะ
อาเทโนพวก
อาเทโนฉันเรียกนายว่าอะไรดีอ่ะ มันยากเลยพวก
ชื่อ เรียกฉันชื่อเต็มก็ได้นะพวก
ชื่อเต็มชื่ออะไรพวก
อาเทโนลามี่นะพวก
อาเทโนลามี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
พวกลองนึกภาพนะถ้าฉันเจอนายข้างนอกแล้วฉันแบบว่าเฮ้ยอาเทโนลามี่มันจะยาวไปไหมอ่ะ
เรียกอาเทียก็ได้พวก
เชียโอเคพวกได้เลยฉันชื่อคุณนะสรรพคุณน่ะ
โอ้
ใช่ฉันเป็นคนไทยไงใช่พวก
สรรพคุณ ได้เลยพวก
นี้ที่รู้จักพวกขอให้เป็นวันที่ดี
คุย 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ กูเขินว่ะไอ้เหี้ยคุย ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมตอนแบบตอนไม่เล่นเองกับตอนไม่เล่นเองมันคนละแบบกันเลยวะ ไอ้เหี้ยตอนไม่เล่นเองกูมาพูดแม่งอย่างชิวอะ พอมาเล่นเองแม่งไปไม่เป็นเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้ว พี่ซามูเอลอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห คนอย่างเยอะอะ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ my god
กลับมาแล้ว
เอาไงดีวะเนี่ย
ซื้อข้าวที่ไหนอะพวก
ชีวิต ควรทำไงดีกับชีวิตวะเนี่ยตอนเนี้ย อยากจะบ้าวะ โทรศัพท์กดอะไรวะผมมีโทรศัพท์อยู่อะ โทรศัพท์กดอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ กูกดผิดแล้วมันไปกลัวเด้งทางเซิร์ฟปะดิ ว้าย เฮ้ย